เียหน่อดเลยเจี่ขนาดนี้ส้มหน่อยอออเลยนี่ลองเขี่ยบันไม่หโอ้ดีใชมันออกพี่โผล่ออกมาเลยเนาะโอคุณเหลืเกินท่านะนอแอนล้วอีก

ูเดียวพููันดีดนี่นี่อิฮันดีนะูเดียวกำเออทางตีนจะทางตีนจะนะเออเนาะมืซับแกกันไปเลยฮะมือซับแกกันไปฮะอ๋อ อเดียวพ่อแกงเลยทอแล้วเปนก้อนเด็กผู้ผูว่ปรดอยู่ฮะนะาเดียนูเลอ้่อตดไม่อนเลยอดีตเป็นยังไงลายดงก่อน